안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อเลยดีกว่า เพราะว่าวันนี้ลิซ่าเคลื่อนไหวแล้วนะครับหลังจากที่จบคอนเสิร์ตเวียดนามไปลิซ่าก็บินนะครับบินบินไปบินบินไปตามประสานินจาวาร์ปไปโน่นวาร์ปไปนี่ วันนี้ลิซ่าวาร์ปมาอัพรูป ไอ จี นะครับขอบคุณ Blink เวียดนามนั่นเองขอบคุณเวียดนามนะครับก็เป็นรูปในคอนเสิร์ต Blackpink Born Pink in เวียดนาม สอง วันที่ลิซ่าเนี่ยเข้าร่วมนะครับแล้วก็สวยปังอลังการมากแม่ลิซ่าแต่งหน้าแต่งตัวใส่ฟอร์แบบนี้คือที่สุดของจริงเลยนะครับแค่รูปแรกเนี่ยเห็นแล้วก็ใจละลายเลย ชุดสีทองแล้วก็ขนเฟอร์สีดำมัดผมแกละสองข้าง บวกกับชุดใหม่ในคอนเสิร์ตนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีความสายฝอที่อยู่แบบเซตหลังๆนั่นเอง หก รูปด้วยกันในเซตเดียวนะครับที่ลิซ่าเนี่ยเอามาลงไว้ให้แฟนๆได้ดูกัน ตอนนี้ยอดกดไลค์ก็ปาไป สอง ล้านกับเกือบ สาม ล้านแล้วนะครับลงได้ประมาณ สาม ชั่วโมงเท่านั้นเอง ไม่ได้มีเพียงแค่รูปเท่านั้นนะครับที่ลิซ่ามาโพสต์เพื่อให้ Blink ทุกคนเนี่ยได้หายคิดถึงกัน ยังมียอด follow ไอ จี ของลิซ่านะครับที่พุ่งขึ้นมาด้วยล่าสุดในตอนนี้เนี่ย เก้าสิบหกจุดสาม ล้าน followers กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขยับขึ้นมาอีกแล้ว ขยับขึ้นมาแบบวันต่อวันกันเลยทีเดียว หนึ่งพัน กับอีก เจ็ด โพสต์นะครับแล้วก็ยอด follow อยู่ที่ เก้าสิบหกจุดสาม ล้าน followers มาลงรูปคอนเสิร์ตแล้วเนี่ยแฟนๆนะครับก็ลุ้นมากๆเลยอยากให้ลิซ่าลงรูปที่ไปเที่ยวไปพักผ่อนทริปนี้กันบ้าง ไม่รู้ว่าลิซ่าเนี่ยจะมาลงให้ดูหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยรอกันได้เลย ยังไงใครที่ยังไม่ได้กดไลค์หรือว่ายังไม่ได้คอมเมนต์นะครับยังไม่เห็นแจ้งเตือน ไอ จี ลิซ่าเนี่ยเข้าไปดูกันได้ในลาลาลาลิซ่า underscore m นะครับไปกดไลค์ไปคอมเมนต์บอกรักลิซ่าคอมเมนต์อีโมติคอนน่ารักน่ารักให้ลิซ่าแล้วก็สามารถที่จะแชร์โพสต์เนี่ยเข้าไปใน ไอ จี Story ของตัวเองได้ด้วยนะครับให้คนอื่นๆได้เห็นความน่ารักนี้แบ่งแบ่งความน่ารักให้คนทุกคนที่ได้ติดตามเราเนี่ยได้เห็นกันนะครับเผื่อเราเนี่ยจะช่วยให้ตกเข้าด้อมเพิ่มได้อีกนั่นเอง เรื่องของลิซ่าจบแล้วนะครับเรามาอัปเดตเรื่องของงานวงกันบ้างดีกว่า ตอนนี้เนี่ยได้มีการประกาศออกมาแล้วสำหรับ เอ็ม วี The Girls นะครับของ Blackpink ที่แฟนๆรอคอยกันมานานมากๆ หลังจากที่ปล่อยทีเซอร์ไป มีกำหนดที่จะปล่อย เอ็ม วี ออกมาแล้วในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้นั่นเองนะครับในแอป บี พี ที จี รอติดตามกันได้เลยนะครับ รับรองว่า เอ็ม วี เนี่ยจะน่ารักตะมุตะมิปุ๊กปิ๊กแน่นอน ใครที่มี บี พี ที จี แล้วเนี่ยอย่าลืมเข้าไปรอดูกันนะครับ ยี่สิบสาม สิงหาคมนั่นเอง นอกจากจะมีกำหนดการปล่อย เอ็ม วี The Girls นะครับ ครั้งนี้ Blackpink ก็มาแจกโปสเตอร์ใหม่ด้วยใน Pink Venom นั่นเองนะครับ ล่าสุด เอ็ม วี นี้ยอดวิวทะลุ เจ็ดร้อย ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วบน YouTube นั่นเอง มีโปสเตอร์ใหม่ให้เก็บเข้าคลังสมบัติสีชมพูดำอีกแล้วนะครับ รูปภาพเก๋ๆสุด fierce เลยจาก Pink Venom ของ Blackpink ยอดวิวขึ้นมารวดเร็วมากๆเลยนะครับ ใช้เวลาไปทั้งหมดเนี่ยสาม ร้อยสี่สิบเก้า วัน ยังไม่ถึง หนึ่ง ปีเลย แต่ว่ายอดวิวเนี่ยทะลุ เจ็ดร้อย แล้วนะครับ เจ็ดร้อย ล้านนั่นเอง จะแตะพันล้านแล้วเชื่อเลยว่าภายในปีนี้เนี่ยเราน่าจะได้ หนึ่งพัน ล้านของ Blackpink มาเพิ่มอีก หนึ่ง เอ็ม วี นะครับรอลุ้นกันได้เลยว่าแล้วก็อย่าลืมเข้าไปดู เอ็ม วี Pink Venom กันเยอะๆนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวของ Blackpink แล้วก็เรื่องราวของ LISA ให้ทุกคนได้ติดตามกันเพียงเท่านี้นะครับใครชอบ Pink Venom มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยว่าโปสเตอร์เป็นยังไงบ้างชอบกันหรือเปล่า และก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ไปคอมเมนต์ใน ไอ จี LISA กันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้เราแวะอัปเดตเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ